ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปจุดฟาร์มเงินที่ดีที่สุดสำหรับผมตอนนี้นะครับ อันดับแรกก็ไปบ่อแครอทเหมือนเดิมเลยครับ เพราะว่าตอนนี้บ่อแครอทยังดีที่สุดนะ ส่วนเบ็ดที่เราใช้ก็คือ เนสเบดนะครับ เบ็ดของฟิน200 M ใน black market แล้วก็ตี C over กับ C prime นะครับ เพิ่มปลาใหญ่อะเพิ่มน้ำหนักปลาแล้วก็สูตรนี้จะต้องใช้นิวเคลียร์ เปิด sparking ด้วยนะครับ แล้วก็เราจะใช้โทเทม Starfall หรือ Rainbow ก็ได้ แต่ถ้าไม่มีสองอันนี้อ่ะ ต้องใช้ออโรรา แต่ว่าไม่รู้ว่าเขา nerf ยังนะ เพราะเดี๋ยวก็ต้องลองตกดูไป โอเคครับ หลังจากที่เราตกมากี่นาทีไม่รู้ไม่ได้ตกนาน ก็จะมาลองขายปลาดูนะครับ ก็ราคาประมาณ 50,000 เอ้ย 50,000 กว่า แล้วก็ 10,000 ซีเคทฉลามอะได้ 50,000 น่าจะ nerf เรื่อง buff ซ้อนของนัดเบรก แต่ใช้เบ็ดที่คูณเยอะๆก็ได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรบอกมาได้เลย ไป